โย่สวัสดีวัยรุ่นเจอกันอีกแล้วอ่ะ รอบนี้แม่งพี่มาสอน how to manual เอง เออ แบบ ใครเด้าเป็นก็คือแบบ พวกเองแม่งต้องผิวแน่ๆเลยว่ะพี่ว่า <laughs> ลองไปดูกันเดี๋ยวลองไปดู ดูว่าพี่แม่งจะสอนได้เปล่า เข้าใจป่ะ ไปดูนะ อ่าถ้า manual จริงๆแม่งโคตรไม่ยากว่ะ ผมว่าพวกน้องๆอย่างเองอ่ะก็ทำได้กันทุกคน พี่แม่งเชื่อแบบนั้นว่ะเออขั้นตอนแรกก็คือการยกหน้าหน่องหลังหน่องหลังคือหน่วงหลังนะครับเออเอาก้นหน่วงข้างหลังอ่ะเหมือน feel เนี่ย พยายามยกหน้าแล้ว หน่วงหลังให้มันตัวมันอยู่ตรงกลางเฟรมกลางเบาะกลางรถอะครับ ลองไปดูกัน เดี๋ยวมา ดูตอนขึ้นกัน ไม่ต้องกระชากแรง แค่หน่วงหลังไปดูกัน เข้าใจป่ะ มามาต่อต่อหัวใจหลักของการ manual ก็มีอยู่ดังนี้แขนขาคนต้องแบบปล่อยไปตาม feeling มันอ่ะน้องๆแบบห้ามเกร็ง คือ ปล่อยให้มันสบายสบายตัวก็หน่วงไปหลังเยอะๆลองดูความเร็วของการหัดพวกเองมาแบบให้มันพอดีอ่ะ ถ้าใครอยากซิ่งแบบพี่อ่ะก็จัดไปถ้าความเร็วช้ามันก็ดีอย่างนะน้องๆพี่ว่ามันก็หัดทรงตัว แต่ใครจะลองแบบไหนอ่ะลองไปรีมิกหรือว่า mix ผสมรวมอ่ะ เออกันเอาเองแล้วกัน พี่ว่าเองทำได้ว่ะน่าจะเป็นแบบนั้น เออเดี๋ยวไปดูพี่วีทำดีกว่าว่าแม่งจะเป็นยังไง น้องๆแม่งจะเข้าใจพี่หรือเปล่า วัยรุ่นเดี๋ยวเจอกันนะ จุ๊บ เออ พบกับ How to Manual นะครับ ดูพี่ดิแขนขา แขนขาก็อย่าไปเกร็งมัน แม่งโคตรจะชิว อะไรครับเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ไงครับเนี่ย โอเคนะ มันเกิดขึ้นได้ไงครับเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้ไงครับเนี่ย
เออ ช่วงสรุปแล้วว่ะ ของบทเรียนนี้ ไม่ยาก เออ อย่างนี้ดีกว่า พี่ว่าแม่งพวกเองทำได้ ถ้าเองแม่งหมั่นซ้อม หรือว่าแบบจำ trick หรือว่า trick คนอื่น เอาแม่งมารีมิกกับของพี่อ่ะ เออ ลองทำดูอ่ะ อยู่ที่การฝึกหมดอ่ะ ถ้าน้องๆแม่งท้ออ่ะ พี่ก็แม่งสมน้ำหน้าว่ะ ฮ่าฮ่าเหี้ยเออ ช่วยไม่ได้จริงๆ เรื่องการฝึกนี่แม่งมันอยู่ที่ตัวเองอ่ะ เออ แค่นั้นเอง พี่แม่งห่วงใยอยู่แล้ว ต้องกลัว เดี๋ยวไปเจอกัน เดินทางต่อ หนึ่งพัน sub ฝากไลค์ แชร์ subscribe ให้มันแบบวูมไปเลยอ่ะ เออ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นให้เลย ติ้ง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 เนี่ย เต็มหัวไปหมดเลย โอเค ฝากไว้ ฝากไว้ บ๊ายบาย ไว้สรุ่น เจอกัน จุ๊บ
まだ夢を見ていた。
ไปไหนครับ
明日に私を照らしたあなたの
เฮ้ย มึงทั้งสองคนนี้ไล่กันในคลิปมันจะได้ยินเสียงอะไรไหมวะ
ときめいた心を忘れないでいたいか教えて。